ก่อน ผมแอบก่อนผมแอบก่อน เฮ้ย96แล้ว97แล้วอะไรวะ เฮ้ยช้าวะทำไม2ธงช้าวะ98แล้ว98แล้วทุกคน เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมพบกับผม MAXGAMING นะวันนี้ผมจะมาขยี้นะครับผมจะมาขยี้ฝั่งตรงข้ามให้เละเลยนะในเกม Call of Duty นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะเล่นโหมด 10-10 นะครับผมซึ่งเป็นโหมดใหม่เนาะวันนี้ผมจะมาขยี้ คนทุกคนนะครับในเกมนะ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ10 ตัวผมจะขยี้ให้เละให้หมดเลยนะทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปอย่างนี้นะอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่าครับผม มาทุกคน โหมด 10-10 นะครับผมโหมดนี้ ก็เข้าใจคิดเนาะออกแบบยังไงวะให้มันสามารถเล่น 10-10 ได้ในโทรศัพท์นะผมก็ไม่ค่อยจะเห็นเหมือนกันนะทุกคน มันค่อนข้างทำยากนะมันจะกระตุกมากด้วยเดี๋ยววันนี้มาทดสอบประสิทธิภาพเครื่องด้วยอยากรู้ว่า Snapdragon 855 จะไหวจริงหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยผมโอ้โห เพื่อน last shot ว่ะ ตายไหมเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ เป็นไง มึงเซียนอะ โอ้โหเซียนมากอะผมบอกเลย 17-2 อะทุกคน ง่ายเกินไปวะผมบอกเลย เอ๊ะเพื่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า ตกใจหมดเลย อะไรวะทุกคนหลังเข้า เฮ้ยหลังเข้าอะอะไรวะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาทุกคนหลังเข้า โอ้โหกูต้องเก็บหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ยโหแม่งมาสปอยข้างหลังพอดีเลยทุกคน เอ้าเฮ้ยกระสุนหมดชิบหายละ โหปืนผมกระสุนหมดว่ะ มันแม่นแล้วกันแม่นแม่นแล้วกันทุกคน2คิวไป มาได้ปืนของเล่นแล้วผมพร้อมจะเล่นมันละ ผมพร้อมจะเล่นมันคืนนะทุกคน โอ้โหโดนแม่งเล่นคืนทุกคน ขอระเบิดลงอีกรอบดิผมหมั่นไส้แล้ว เฮ้ยลงไม่โดนโอ้โหลืมเล็งพลาดไปหน่อยทุกคน เดี๋ยวก่อนผมขอหา ที่เล็งก่อนขอหาที่ลงก่อน เฮ้ยหลังเข้าทุกคน เฮ้ยแม่งกระตุกทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยหลังเข้าทุกคนหลังเข้าแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้ว ปืนกูหมดอีกแน่เลยกูอุตส่าห์ได้ช็อตดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ถามจริงเอาบอทมายิงกูป่าวะเนี่ย เฮ้ยบอทมันโหดจังวะเฮ้ยบอทมันกากจังวะ ดูดิบอทเพียบเลยทุกคน ไม่รู้ใช้บอทหรือเปล่านะทุกคน โอ้โหแต่แม่งแจกคิวแบบเยอะมากทุกคน ใครอยากเพิ่มเวลนะทุกคนผมแนะนำโหมดนี้เลยนะทุกคน โคตรคุ้มนะทุกคนดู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 เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู2คิวสุดท้ายของผม2คิวสุดท้ายของผม เป็นไง ชิวๆทุกคน2คิวสุดท้ายของผมอ่ะ เป็นไงดูโอ้โห missile ผมอย่างแม่นนะทุกคนเป็นไง2คิวไปดีเป็นไงปิดแบบเทพๆมาทุกคน โอ้โหคะแนนผม3,001 3,010นะทุกคน โคตรเฟื่องฟูคะแนนผมไป ดูต่อไปเลยดีกว่าทุกคน มาทุกคนพร้อมแล้วตานี้ ผมบอกเลยนะใครอยากเพิ่มเวลนะทุกคนผมแนะนำนะให้มาเล่นแบบ10 10มาแหละเพิ่มเวลหรือว่าเพิ่ม Valor Pass หรือว่าอยากทำ quest อะไรก็ โหมด10 10นะผมว่าตอบโจทย์สุดแล้วมา เดี๋ยวดู10 10แบบยึดฐานนี่ผมอยากรู้ว่าเป็นยังไงวะผมไม่เคยยึดเลยอะ ไม่เคยเล่นเลยอะ น่าจะหนักอะผมว่า โอ้โหเยอะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่เล่นๆนะทุกคน ยากนะยากอยู่นะ ผมว่ายากอยู่นะเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ยึดบีได้อยู่โอ้โหบีโดนยึดคืนทุกคนชิบหายละ เฮ้ยมันปล่อยรถถังที่บีปะเนี่ย เฮ้ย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 มันกระตุกอะทุกคนผมว่ามันกระตุกไปนิดนึงนะ อุ้ยเอ้าโอ้โหโดนอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย สปอนเยอะจังวะตรงเนี้ย ผมแกล้งไปยึดหลังมันดีกว่า
Spotted.
10-10มันจะเล่นแบบเอือเอือเอือหน่อยนะทุกคน
Enemy Shock RC is coming. Bring it up, squad.
อุ้ยโอ้โหโดนอะไรวะผมว่าผมต้องเอาปืนนั้นมาใช้ละ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนไอ้นี่เลย
Hostile sentry gun in your AO. Recon standing by.
เดือดมากโอ้โหโดนเลยทุกคนเดือดมากครับผมบอกเลย
Predator missile awaiting orders.
เดี๋ยวผมเอา missile ลงแม่งเลยโอ้โหมึงอยู่ไม่ดีกันเลยวะ อยู่ดีๆกันหน่อย3 kill ได้อยู่ ขอร้องเถอะอยู่ดีๆกันหน่อยกูจะได้ยิงแบบ ยิงง่ายๆหน่อยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ดีนะ ดีนี่ยังไม่กดปืนในนี่ โหจบครึ่งแรกอะทุกคนแพ้ว่ะแพ้ราบคาบเลยทุกคน มารอบนี้ผมขอปืนนี้เลยกัน โชว์เกียนดีกว่า
Capture the objectives. Enemy taking Charlie.
โหทีมเรายึดแม่งโคตรช้าเลยอะแม่งมัวแต่เดินกันทุกคน
Captured Alpha.
แม่งไม่ยอมยึดกันโหตายด้วย โอ้โหตายชิบหายโดนปืนตัวเอง แมตช์นี้ผมว่ามีแต่คนเล่น snipe แน่เลยผมว่าโอ้โห snipe จริงด้วย ผมบอกแล้ว snipe แม่งเพียบอะแมตช์เนี้ย โอ้โหยิงสี่ข้างถลอกเลยทุกคน ตัวแตกก็แดกได้ทุกคนผมบอกเลย
Heads up. Enemy UAV spotted.
Snipe มันเคลื่อนพลมาเร็วจังวะ ทุกคนดู snipe ดิเคลื่อนพลมาโคตรเร็วอะ
Recon ready for deployment. Enemy Shock RC is coming. Hostile.
เฮ้ยมันมีคนเห็นเราอะ
Hunter killer drone on standby.
มันมีคนเห็นเราเว้ย
Spotted. Capturing Bravo.
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปุ๊บตู้มเป็นไงอย่างเท่
Online.
มันมีคนเห็นเราเว้ยว่าเราอยู่ฝั่งเนี้ย
Hostile sentry gun spotted.
แอบก่อนแอบก่อน
Friendly Predator missile inbound.
โอ้โหได้คิวเดียวเองทุกคน
Hostile sentry gun in your AO.
ยึดธงไม่ได้ตอนนี้ผมปั่นอย่างเดียว โอ้โหแม่งวิ่งมาเอาเราคนเดียวเลยนี่ว่ะ
Standing by.
ปั่นปั่นปั่นหลบที่เดิมทุกคน
Be advised, hostile sentry gun spotted.
โหกระสุนผมหมดแล้วเนี่ยทุกคน โหเปิด UAV ไปก็ทำอะไรไม่ได้ทุกคน ป๊าบ
Friendly hunter killer drone deployed. Predator missile awaiting orders.
ปั่นปั่น โอ้โห ไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรนะถือว่าเล่นเราเล่นขำๆตานี้เล่นขำๆขำๆมากเลยทุกคน เพราะว่าผมปั่นแบบโอ้โหสุดสุดสุดเหวี่ยงอะทุกคน เล่นยากอยู่แล้วแมตช์เนี้ยทุกคน ดูคนหมอบเยอะมากอะตาเนี้ย ไปดูตาต่อไปเลยดีกว่าทุกคน ไม่เสียเวลาละ ทุกคนก่อนจะไปดูตาต่อไปนะเดี๋ยวผมให้ดูสกอร์ผมก่อน คือผมไม่อยากจะพูดว่ะ ผม kill ไป34ตัวดูดิโหดขนาดไหนอะทุกคน นานๆจะเล่นได้แบบนี้นะคะแนนผม3,400อะนำฝั่งนู้นนะทุกคน โอ้โหโคตรโหดเลยอะแต่เสียดายแพ้นะทุกคน ไม่เป็นไรฮะทุกคน เดี๋ยวไปดูตาต่อไปเลยดีกว่าครับผม มาทุกคน เฮ้ยแมตช์เดิมอีกแล้วว่ะโอ้โห ผมชอบว่ะ ผมชอบแบบนี้ว่ะ MAXGAMING รับแบบนี้นะครับ <laughs> เฮ้ยผมอยากยิงกับไส้แตกอะไรแบบเนี้ย มาเดี๋ยวผมกู้ชีพให้ดู เอ้ย เดี๋ยวผมกู้ชัยชนะคืนให้ดู มา แมตช์นี้ต้องเข้ายึดครองนะทุกคน แต่ผมจะไม่ยึดนะทุกคน ผมจะวิ่งไปปั่นมันเลยนะทุกคน ผมมาโชว์การปั่นให้ดู อุ้ย โอ้โห เจออะไรวะเนี่ย เจอคนเล่น snipe แน่เลยผมว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมจะไปปั่นมาให้ดู ผมอยากปั่นให้ไส้แตกเลยทุกคนตาเนี้ย นั่นเพื่อนเรา นั่นเพื่อนเรา อุ้ย โอ้โห เฮ้ย ยึด เฮ้ย เรายึดได้เว้ย ทุกคนเรายึดได้ เรายึดได้ มันจะกระตุกนะทุกคน ผมว่าโทรศัพท์ผมแม่งไม่ค่อยไหวว่ะทุกคน น่าจะอาการหนักอะ เฮ้ย อะไรวะ เอ้า โอ้โห กวนตีนนี่ว่ะ โห แม่งกวนตีนทุกคน แม่งกวนตีนมากเลยอะ มึงยิงอะไรกันเนี่ย ยิงอะไรบนเครื่องบินวะทุกคน โอ้โห ไม่ไหวว่ะตรงนี้โดนยึด ซีโดนยึดทุกคน คงจะกู้ไม่ได้ทุกคน เฮ้ย มีระเบิดข้างๆด้วย โอ้ แต่ผมไม่ตายเพราะระเบิดหรอก โห รอบนี้เล่นยากว่ะทุกคน ตอนแรกผมนึกว่ามันให้ยิงเฉยๆ อันนี้แม่งยึดฐานด้วย ถ้ายึดฐานผมบอกเลยผมโคตรเกลียดอะทุกคน ยึดฐานเป็นอะไรที่ยากมากทุกคน โอ้กันได้ก็ดีแค่ไหนแล้วทุกคน กันได้ก็ดีแค่ไหนละ ผมต้องไปยึด A ว่ะ ในเมื่อมันเล่นกันแบบนี้ อุ้ย โอ้โห หลังกี่ตัววะเนี่ย โอ้โห 3ตัว ไม่เห็นกูก็บ้าแล้ว ผมขึ้นเครื่องบินนี่ดีกว่า เราต้องยึด A ทุกคน โอ้ย โอ้โห เดินไม่ถึง ยากนะเนี่ย ผมบอกเลยเล่นยากนะตอนเนี้ย 50 แล้วทุกคน คงไม่ทันแล้วล่ะ โอ้โหไม่ทันว่ะเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วไม่ทัน
Not over yet. Ready up. Get up, team.
มาทุกคนเปลี่ยนฝั่งละ รอบนี้ ยากว่ะ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเว้ยเราเล่นปั่นปั่นคนเล่นปั่นคนเฉยๆอย่าไปคิดมากนะทุกคน มาเล่นปั่นคนเล่นปั่นคน
Enemy taking Bravo. Capturing A. Enemy has Bravo.
อุ้ยโอ้โหโดนระเบิดไฟ
We lost the lead.
โคตรโกงอ่ะโคตรโกงผมบอกเลยอ่ะ
Predator missile inbound.
โอ้โหดูดิ เฮ้ยโอ้โห
Enemy has Charlie.
แบบนี้ก็ตายดีครับน้องๆ
Enemy UAV spotted.
ตายปะวะ เฮ้ยมันโอ้โหมันเล็งแต่กูนี่หว่าโอ้โหอะไรวะ
Hostile sentry gun in your AO.
เฮ้ยใครโดนอะไรวะ เฮ้ยผมยึดก่อน
Capturing
เดี๋ยวขอหมอบบ้างดิหมอบไงวะทุกคนโอเคได้ละได้ละได้ละหมอบบ้างหมอบบ้าง
Captured Charlie. UAV recon
เฮ้ยโอ้โหมันเห็นเรา
Hunter killer drone on standby.
หมอบหมอบปั่นคนปั่นคน เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยหมอบได้ว่ะ เฮ้ยแกล้งเปิดเครื่องนี่ดิ
Predator missile inbound.
มึงไม่เดินมึงไม่เดินมึงก็ตายสิครับ เฮ้ยผมแกล้งบินโดรนดีกว่า อุ้ยโอ้โหบินติดหน้าตัวเองอะไรวะ โคตรเซ็งเลยทุกคน โคตรเซ็งเลย ซีมีคนยึดปะเนี่ย
Be advised, hostile sentry gun spotted.
กูปล่อยบ้างกูมีของกูปล่อยบ้างโอ้โหโอ้โหไม่โดนสักคนเลยทุกคน อย่างเทพเอาเปลี่ยนไปใช้ไม้กระบองแล้วเหรอวะ
Online.
เฮ้ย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 ตานี้มีหวังอะทุกคน เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไฟมันท่วมอย่างเงี้ย
Losing C.
ต้องยิงให้มันแตกวะเนี่ยได้ละได้ละตายแล้วตายแล้ว
Sentry gun has been destroyed. Enemy UAV spotted.
เฮ้ยโอ้โหซีโดนยึดทุกคน
Sentry gun deployed. We lost Charlie.
โอ้โหไม่ทันแล้วเมื่อกี้โอ้โหสกอร์เท่ากันเลยทุกคนไม่ทันแล้วแม่งได้ C ไปแล้ว คือตอนแรกอะถ้ามันไม่ได้ C เว้ยผมอะชนะไปแล้วเพราะว่ามันมี2ธงนะ เฮ้ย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 เรายังมีลุ้นนะทุกคน เรายังมีลุ้นเรายังมีลุ้นผมแอบก่อนผมแอบก่อน
Enemy airstrike
ผมแอบก่อนผมแอบก่อน
Careful. Be advised. Hostile hunter
เฮ้ย96แล้ว97แล้วอะไรวะ เฮ้ยช้าวะทำไม2ธงช้าวะ98แล้ว98แล้วทุกคน เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Gun in your AO.
เฮ้ยชนะเว้ยทุกคน โอ้โห199ทุกคนโอ้โหเฉียดไปทุกคน เฮ้ยเฮ้ยคิวสุดท้ายเป็นของ MAXGAMING ด้วยว่ะทุกคน โอ้โห เป็นไง ถือเกาะมา ตายเหมือนกันทุกคน โอ้โห โอ้โห วิ่งผ้าคลุมเปียกเลย อือหือล้มล้ม มันต้องชิงเว้ยผมบอกแล้ว ถ้าเราเล่นแบบคิวคิวอ่ะ ผมบอกเลยยังไงผมก็ชนะ นะทุกคน โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนละกันถึงว่าเราจะไม่ได้ MVP หรือว่าไม่ติด top 3นะทุกคน แต่ก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับ MAXGAMING ในคลิปครั้งหน้านะสำหรับเกมหน้าให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาเท่านี้ก่อนละกันเนาะถือว่าเราเล่นแบบเซิร์ฟๆเล่นแบบมันๆนะเกรียนๆคนนะสนุกดีนะวันนี้ผมบอกเลยโคตรสนุกอ่ะผมบอกเลยโอเค วันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ